การทำหน้าที่ของโรงพยาบาล ในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนตลอดจน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว แล้วได้ปรารภว่า กิจกรรม ที่จะมีขึ้นในวันนี้ ถือเป็นเรื่องสำคัญที่จะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งหลายทั้งปวงของโรงพยาบาล ที่จะทำหน้าที่ ให้บริการประชาชนได้อย่างเต็มความสามารถ ในโอกาสแรกกับผม ในการกล่าวสดุดี แด่เครือข่ายสื่อมวลชนทั้งภาครัฐและเอกบาล ที่ผ่านมา ทั้งในด้านข่าวสารด้านสุขภาพ การให้ความรู้ทางด้านสุขภาพ รวมถึง สถานการณ์วิกฤตรวมถึง การให้ข้อเสนอแนะที่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชน ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายและครอบครัว ขอขอบคุณครับ
โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์นะคะ ท่านผู้อำนวยการก็ได้ไปออกรายการให้ความรู้กับประชาชนด้วยนะคะ และแพทย์ต่างๆด้วยนะคะสื่อมวลชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาณที่นี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีความคุ้นเคยกันนะคะจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะ มาร่วมงานสื่อมวลชนสัมพันธ์ของเรามาโดยตลอดนะคะ ซึ่ง 66 ดิฉันจะ ขอกล่าวถึงในการอาจจะพูดไม่หมดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ทุกท่านได้เห็นเป็นประจักษ์สายตา มีการเปลี่ยนแปลงของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ของเรานะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ และสิ่งที่ท่านได้วางอนาคตไปข้างหน้าด้วยอีกนะคะที่ ค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้บริหารดีเด่นนะคะ คุณอุดรยินดีกับนายแพทย์ชุมพลภูเจริญด้วยนะคะ ซึ่งท่านยังเป็นรองผู้ วันนี้เรามีแต่รอยยิ้มกันนะคะ ทุกคนที่ได้มาร่วมงานนายแพทย์ชุมพลภูเจริญนะคะนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมสาขาศัลยกรรมออร์โธบ้านแขกเมืองที่โรงพยาบาลเรานะคะต้อนรับกันมาอย่างยาวนานนะคะ ด้านที่2นะคะน้องประชาชน ทั้งในอำเภอเมืองในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และในจังหวัดที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อจะได้รับการดูแลตอบรับแล้วก็ชื่นชมแสดงความยินดีที่ได้รับการรักษานะคะ ค่ะแล้วก็ช่อดอกไม้จากท่านผู้อำนวยการนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะด้านแพทย์ดีเด่นกับนายแพทย์ให้การดูแลเรื่องยาเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในทางด้าน ยานะคะด้านเภสัชกรรมนะคะ ค่ะรับมอบช่อดอกไม้นะคะ จากท่านผู้อำนวยการนะคะ และมีหนึ่งนะคะ ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์และเมื่อในปีพยาบาลดีเด่นนะคะ มีอีกหนึ่งท่านที่วันนี้ติดภารกิจไม่ได้มานะคะ คือคุณจำเนียนอุดมเกษตรรัตน์นะคะ ท่านติดพันสนับสนุนแบ็กออฟฟิศดีเด่นนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณวินัยมากผลนะคะ ค่ะด้านที่ 6 ก็จะได้รับประกาศเกียรติคุณบุคคลดีเด่น โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ประจำปี 2566 ในด้านสนับสนุนแบ็กออฟฟิศดีเด่นนะคะ ขอแสดงความยินดีรับรู้เลยว่าพี่เจี๊ยบนะคะ ให้การดูแลทั้งภายในองค์กรพยาบาลและภายนอกนะคะ จากนอกเหนือจากองค์กรพยาบาลท่านยังให้การดูแลท่านอื่นด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณธรรมนาถโหเอี่ยมด้วยนะคะ การรับประกาศเกียรติคุณด้านลูกจ้างผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะคะ ขอแสดงความยินดีกับรางวัลคุ้มรางวัลในวันนี้ประจำปี 2566 นะคะ และขอ